กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ MaDeS Channel อีกเช่นเคย วันนี้อยู่กับเกม Silver and Blood นะครับ เกมใหม่อีกแล้วนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมธีมแวมไพร์นะ ก็จะเป็นแบบ Tactical RPG นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่น่าเล่นมาก แล้ว MaDeS เล่นแล้วติดเลย กาชานี่ถือว่าสุดยอดนะครับ มันเปิดทีนี้แอนิเมชันดีเนื้อเรื่องดี วันนี้ MaDeS ก็จะมาแนะนำ tier list ที่ได้มาจากเซิร์ฟจีนนะครับ เซิร์ฟนอกตอน beta test อาจจะไม่ได้อัปเดตแบบล่าสุดมาขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยเขาต้องบอกว่าเขาไปหลาย ๆ อย่างไปไกลแล้ว ตัวเขาใหม่เขามี ผมก็เลยเอาอิงตอนที่แบบเขามาเอา patch แรกมาเลยอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลย วันนี้ MaDeS จะมาแนะนำร้านเติมเกมนะครับที่ MaDeS ใช้บริการครับก็เป็น ACK Game Topup Center ครับเติมเกมมือถือขายบัตรเติมเกมครบวงจร ราคาถูกปลอดภัย เติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับรองรับการชำระเงินทุกธนาคารรวมถึง True Money Wallet ด้วยนะ หากเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหา Emulator เล่นเกม Android บน พี ซี MaDeS ขอแนะนำ แอล ดี Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะครับ ซึ่ง MaDeS เนี่ยก็ใช้งานมาเป็นระยะเวลานานแล้วสำหรับ แอล ดี Player ตอนนี้ก็มีเกม เอส ดี Gundam G Generation ที่ MaDeS ได้เล่นอยู่นะครับ ก็เล่นบน แอล ดี แล้วเยี่ยมเลย ถามว่าเกมอื่นมีไหมก็มีนะครับ เกมอื่นก็จะมีพวก Ragnarok ก็มี Summoner War นะครับ Sky Arena เนี่ยก็มีเหมือนกัน อาร์ โอ วี นะครับ Fate ก็มีเช่นกัน แล้วก็มีของ Seven Knights ถือว่าเยี่ยมเลยก็มี eFootball ด้วยนะครับ อีกมากมาย ซึ่งเป็น Emulator ที่ MaDeS ใช้แล้วก็อยากแนะนำบอกต่อครับ ผมบอกเลยว่าเร็วขึ้น แล้วก็ลื่นขึ้นใช้ได้เยี่ยมนะครับ ตอบสนองเร็วขึ้น frame rate สูงขึ้น เล่นเกมได้อย่างราบรื่น แอล ดี Player ครับผม มาอยู่ที่หน้า tier list นะครับ tier ศูนย์ก็จะมีอะแคปเปล่าอากาเรสร่างแบบลุกโชนอ่ามีตัวที่เป็นอาร์มี่นะครับโนอาแดงนะครับคือแต่ละตัวมันก็แบบเก่งมากๆนะครับแล้วก็มีในส่วนของเซตไว้ใช้ได้ แล้วก็มีแวนเฮลซิงครับคือจากที่ผมลองอ่ะแวนเฮลซิงนี่เก่ง ดี พี เอส แรงมากครับอยู่ที่ศูนย์ได้อะแคปเปล่าเนี่ยเป็นตัว buff ให้กับเพื่อนมีเพิ่ม เอ ที เค ก็คือเพิ่ม damage เวท damage กายภาพ มีเพิ่ม critical เวลาคุณได้ตัวโน้ตนะตัวละครเขาเนี่ยคือแบบจะเป็นตัวโน้ตเข้ามา คุณต้องหาตัวโน้ตได้ได้ครบนะครับ skill พรสวรรค์เป็นตัว buff ที่ดีมากๆตัวหนึ่ง ส่วนอากาเรสร่างแบบเอ่อร่างที่แบบร่างลุกโชน เป็นตัว ดี พี เอส ที่แรงครับแรงจริงๆ ในส่วนของอาร์มี่เนี่ยร่างล้ำโลกนะครับที่เห็นตัวที่สามตัวนี้ก็เป็นตัวที่ควบคุมดีก็คือมี stun อ่ามี stun มีผลักอีกฝ่ายให้กระเด็นไป ถือว่าใช้ได้ ส่วนอ่าโนอาเนี่ยตัวพระเอกของเรานะโนอาร่างล้ำโลกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ดี พี เอส ระยะไกลเป็น damage เอ โอ อี แล้วก็เป็นอัญเชิญได้ด้วย คือ summon นั่นเอง ตัวเขาเนี่ยจะสร้าง damage เป็นแบบพื้นที่รูปกรวย เออถือว่าใช้ได้สร้าง damage เป็นกายภาพแก่ศัตรูรอบๆด้วย หากมีเป้าหมายที่ตายนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปโจมตีศัตรูที่ใกล้เคียงอีกต่างหาก แถมพรสวรรค์เนี่ยเมื่อ unit ที่ไม่ใช่เงานะครับถูกสังหารจะอัญเชิญเงาหนึ่งตนขึ้นมาด้านหลังของโนอาเงานี้ไม่สามารถถูกเลือกเป็นเป้าหมายได้ด้วย และจะสืบทอดพลังของโนอานะครับก็คือพลังโจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของโนอาและ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ของเขา และเงาแต่ละเงานะครับจะดูดซับ สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ที่โนอาสูญเสียไป เมื่อเงาตาย damage ของโนอาจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์และสะสมสูงสุด ห้า ครั้งโคตรเก่งครับโนอาร่างแบบล้ำโลกเนี่ยดู skill แล้วก็เก่งจริงๆนะแล้วก็ส่วนของเซตครับตัวที่เอ่อใกล้ๆกับแวนเฮลซิงนะครับตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ทุกบ้านทุกเมืองครับผมกล้าพูดเลยว่าผมไปดูของคนจีนมา ทุกทีมต้องมีตัวนี้ครับผมเรียกว่าเซตนะแต่จริงๆผมไม่รู้ว่าจริงๆมันชื่อมันถูกหรือเปล่า ตัวแทนของอีออนนะครับตัวนี้เป็นตัวฮิวตัวแบบชำระล้างนะเป็นตัวระยะกลางซึ่งแบบโคตรดีครับมีติดไอดีถือว่าดีมาก skill ultimate ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเอ่อคือสภาพ เอช พี ของพันธมิตรทั้งหมดให้กลับไปมีค่าเมื่อ สาม วินาทีก่อนนะครับ refresh เลือดกลับไปเมื่อ สาม สาม วินาทีที่แล้ว และ heal ให้เท่ากับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของเซตนะครับพร้อมกับชำระล้าง debuff หนึ่ง debuff ด้วย ว้าวโคตรดีนะครับ skill ultimate skill ติดตัวเนี่ยก็มีแบบพันธมิตรจะได้รับอะไรชำระล้าง แต่ว่าในเกมภาษาไทยมันเขียนว่าชะล้างจริงๆมันต้องเขียนว่าชำระล้าง แล้วก็จะฟื้นฟู เอช พี ให้แก่พรรคพวก สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของเซต หาก เอช พี ของเขานะครับลดลงต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นครั้งแรก เขาจะร่ายพลังพิเศษให้กับพวกเขาทันทีถือว่าเก่งครับตัวนี้เป็นตัวฮิวตัวแบบล้าง buff ให้เพื่อนได้ดี เห็นทุกทีมครับ ส่วนแวนเฮลซิงเนี่ยตัวที่อยู่ใน tier สูงก็จะเป็น ดี พี เอส จ๋าเลยครับเล่นกับ ที พี เอส แบบซิ่งๆ ได้เลย damage มันแรงครับ คือผมไปดูในจีนมาเนี่ยทีมแวนเฮลซิงเนี่ยเป็นทีมที่ damage สูงสุดแล้ว damage แบบ damage สดนะ แต่อย่าลืมว่าเกมนี้มันมีทีม DoT ด้วยเผื่อใครอยากจะเล่นทีม DoT มันก็มีทีม DoT เหมือนกัน ไม่ใช่แค่แบบมีทีม ดี พี เอส อย่างเดียวทีม DoT ก็มีนะครับเกมนี้มันมีให้เราเลือกเล่นหลายอย่างมาก ส่วนตัว tier หนึ่งเนี่ยเบลล่าเนี่ยตัวแจกดีนะครับเบลล่าเนี่ยเล่นกับทีมแวนเฮลซิงได้เลย แล้วก็รวมถึงกรีดิกนะค่อนข้างดีครับ เดี๋ยวผมจะเอาทีมให้ทุกคนดูด้วย คือเบลล่าเนี่ยมันจะออกทรงเป็นตัวอัญเชิญนะครับก็คือสาย summon นั่นเองสร้าง damage ไปนะครับแถมไม่ติด stun ด้วย หรือว่าเบลล่าเป็นตัวแจกตัวหนึ่งที่ ซี ซี เป้าหมายได้ค่อนข้างดี แต่จริงๆ tier list อันเนี้ยผมอยากให้ฟรีดิกอะอยู่ tier หนึ่งด้วยซ้ำนะฟรีดิกมันไปอยู่ tier สองฟรีดิกอะมันเป็นตัวโล่ที่ดีตัวหนึ่งนะที่ดีตัวหนึ่ง รวมถึงแบบหลายๆตัวอย่างเช่น จริง ๆ มันควรจะมี ไอโอนาเนาะเออเพราะว่าไอโอนาเนี่ยสร้างโล่ก็ดีมากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น tier list คร่าวๆนะ แต่อิกดาซิลนี่อยู่ข้างล่างเลย ผมไปดูแบบของจีนมาก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ คือเกมนี้ เอส อาร์ บางตัวก็ถือว่าเก่งเก่งเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่แบบไม่เก่งเลยนะ เก่งครับคือบางคนอาจจะแบบเอ้ยหาแบบตัวอื่นไหมอย่างเงี้ยไอโอนา tier หนึ่งอะไอโอนาด้วยไอโอนานี่เก่งนะครับ สร้างโล่โล่หนามากโล่ทอง นิโคก็ใช้ได้เป็นตัวล้วงหลัง และอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นนะ แล้วผมรู้สึกชอบเลยก็มีฟรีดิกเนี่ยแหละ เป็นตัว tank อากาเลส tier สองก็เป็นตัว damage ที่พอใช้ได้ แต่ผมมองว่าอากาเลสสีแดงที่อยู่ tier ศูนย์ damage ค่อนข้างดีกว่า จากที่ได้ลองมาระดับหนึ่ง ก็อันเนี้ยก็จะเป็นข้อมูล tier list นะ ลองไปปรับใช้กันดู แล้วก็ลองหาตัวที่ชอบ ผมอาจจะไม่ได้อธิบายทุกตัวเพราะว่าผมก็พยายามหาข้อมูลนะครับ และอันนี้เป็น tier list ที่มีความใกล้เคียงมากที่สุดแล้วกัน แล้วก็เอามาแชร์ให้ทุกคนได้รับชมกัน MaDeS จะมาอธิบายทีมนะครับว่ามีทีมพร้อมอะไรบ้างที่เขาใช้กันนะอันนี้ก็ตอน beta test เซิร์ฟจีนนะครับเห็นไหมอันนี้จะเป็นทีมแรกทีมแรกก็จะเป็นทีมแบบเน้นแบบ damage นะครับทีมแบบอัด damage เป็นทีมที่ ดี พี เอส แรงๆเลยแล้วกัน มันก็จะมีตัวแทนได้นะครับเห็นไหมไอตัวที่เป็นสีเทาๆนี่คือยังไม่เข้าเซิร์ฟเรานะครับอ่าแต่ว่าเขามีแวนเฮลซิงกับอ่าอาแคปเปล่านะครับคู่กันแล้วก็มีของเซตนะคือถ้าไม่มีเซตเนี่ยก็เอาเป็นแบบนี่ใช้ไอโอนาได้นะครับเออจะเป็นตัวอื่นก็ได้เช่นกันนะแต่ว่าตัวแท้งก็จะมี สี่ ตัวครับ อันนี้ก็จะเป็นแท้งนะ ก็จะมีฟรีดิกอ่ามีเบลอิกดาซิลใช่ไหมเห็นปะเขาก็ใช้ตัวที่แบบไม่ไม่ได้แบบ tier สูงมาก เอามาจับคู่กันแล้วเล่นด้วยกันได้นะส่วนทีมที่สองเนี่ยทีมนี้ก็จะเป็นทีมอัญเชิญนะครับอ่าเป็นทีมอัญเชิญ ทีม summon นั่นเอง summon ทีมค่อนข้างเยอะนะครับว่า summon เขาก็ใช้ทีมประมาณนี้ ทุกคนก็ไปสามารถไปดูแบบดูตามได้นะส่วนทีมมาต่อมาก็จะเป็นทีม DoT ทีม DoT เก่งนะครับเกมนี้ทีม DoT แต่ก่อนจะพูดถึงทีม DoT นะครับพูดถึงทีมนี้ก่อน ทีมอัญเชิญเนี่ยไอ้ตรงที่เป็นเทคภาษาจีนตรงนี้ก็คือ อันนี้เป็นทีมแนะนำนะครับเส้นตรงนี้คือทีมแนะนำส่วนอันนี้คือรองครับตัวที่กรณีเราไม่มีทีมข้างบนแบบขาดตัวตัวหนึ่งแล้วเอาข้างล่างมาแทนเฉยๆครับอันนี้คือรองอันนี้คือหลักนะครับเหมือนอันเนี้ยอันนี้คือแนะนำอ่าไอ้ข้างบนเนี่ยคือแนะนำข้างล่างนี้คือทีมรองนะครับอันนี้คือทีม DoT ทีม DoT ทีมข้างบน DoT เกมนี้ก็ถือว่าเก่งเหมือนกัน แล้วก็ทีมรองอันนี้คือรองกรณีเราไม่ไม่ได้มีเหมือนข้างบนอ่าเราก็สามารถที่จะเล่นตามนี้ได้ ส่วนทีมต่อมาก็จะเป็นทีมสายสายฟ้าครับทีมสายฟ้าเลยทีมสายฟ้าก็จะเป็นทีมนี้นะว่าใช้ได้เลยแหละ ส่วนทีมข้างล่างก็เป็นทีมอัญเชิญอีกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งพร้อมที่น่าสนใจ แต่จากที่ผมดูอ่ะผมแอบชอบทีมทีม DoT กับทีมที่เป็นโจมตี ดี พี เอส จ๋าครับทีมคือทีมเนี้ยมันจะมีแท้งอย่างฟรีดิกนะครับที่ค่อนข้างที่จะหนา แล้วก็ไปหาเซตหรือไม่ก็หาตัวไอโอนามาแบบกลางโล่ไอโอนากลางโล่แล้วเหลือแบบ ดี พี เอส ยืนยิงชิวเลยครับอืมถ้าคุณจะเล่นแบบเล่นสามารถเล่นทีมนี้ได้อันนี้ก็จะเป็นทีมคร่าวๆที่ผมหามาจากเซิร์ฟจีน beta test ละกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กับ MaDeS Channel ไว้เจอกันครับผม ถ้าชอบเกมนี้ก็เล่นด้วยกันนะ จอยกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไว้เจอกัน